อันนี้เป็นข้าวควายนะครับ ข้าวควาย แกเป็นรูปวัววัวกระทิง อันนี้ก็ข้าวควายเหมือนกันครับ เป็นฤาษีสมิงไพร อันนี้ช่วยอมจบ นี่ดามหนุมานเป็นไม้พยุง อันนี้ไม้พยุงดำ พญานาคนี่ก็ไม้พยุงเหมือนกันครับ ชิ้นนี้นี่ท้าวเวสสุวรรณ งาน ซี เอ็น ซี งานเครื่อง ไม้พยุงเหมือนกัน นี่ท้าวท้าวเวสสุวรรณอันนี้ไอ้น้องเขาให้มา เป็นงานมือครับ ตรงนี้นี่ใส่เล่มเล็กๆได้อันนี้ครับ สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งใส่ได้